ฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเบิด
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ
ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ เห็นวงพ่อหัวหน้าวงกับพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งรักรักษา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC นำเขา
ขอบคุณแม่เฟิร์นกนันคลินิกด้วยนะครับ
ขอบคุณแม่เฟิร์นนะคะขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้ะที่ห้ากับเอ็นดูอีหลาขอบพระคุณระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะคะที่สู่มาอีหลาบ่ว่าอีหลาสิบ่อีหยังก็บ่แม่ FC ได้ผ่านมาทุกผ่านมาแต่ FC ทุกคนก็ยังอยู่และพร้อมคอยสนับสนุนอีหลาอยู่ตลอดอีหลาหาพ่อแม่ FC หลายๆเด้อจ้ะเด้อ เปิดอีหลาเด้อจ้ะเด้อ เอาฝันเอารถอาลง ให้ได้พบพ่อ ทางพ่อหัวหน้าวง ใจ เอาเป็นวงของหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่ง
คือล้างถ้วยล้างชาม
บ่เก่งว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฮ้องก่อนลำเพิ่นก็ลังเทียมี FC นำเอา กราบลงทางลุงป้า ให้ช่วยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะอีหลาฮักคุณพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ นี่แหละครับ เป็นภาพที่ เห็นแล้ว ขนคิงลุก น้ำตาซึม ครับเป็นภาพบรรยากาศทะเลดาวหอบฝันมาหลังฮ้าน นี่นะครับเป็นเพลงที่ จุดกำเนิด ซุปตาราชินีน้อยหมอลำของเรา เป็นภาพบรรยากาศเมื่อคืนครับอยู่ที่นวนคร เป็นภาพอะไรที่สุดยอดทะเลดาว เขาเรียกว่า จากการขอร้องของแฟนคลับ FC ขอมีการเล่นทะเลดาว ทางบอสโจก็โอเค นี่แหละครับ สุดยอดภาพบรรยากาศในคืนเป็นอะไรที่ ทุบสถิติอีกเหมือนเดิม สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาที่สนามนวนครนี้ไม่ผิดหวัง แฟนคลับ FC ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีอบอุ่น เนืองแน่น ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือ เทพธิดา ราชินีน้อยหมอลำ <laughs> นี่ครับแล้วแต่จะเรียกเอาถนัดเรียกแบบไหนก็เรียกเอาเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นมาจริง และที่สำคัญหนึ่งเดียวยืนหนึ่งของหมอลำเพลิน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง สายล่าก็จะมาพูดเกี่ยวกับความมหัศจรรย์แต่ก่อนที่จะ ไปพูด เรื่องเกี่ยวกับความมหัศจรรย์สายล่าขอ แวง ขอแยกออกมาหน่อยหนึ่ง ขอเขาเรียกว่าแวะริมทางนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับ ความฝันของสายล่า ฝันไม่เป็นจริง <laughs> นี่แหละครับ วันนี้ทุกคนก็คงได้รู้ได้รับได้ฟังได้เห็นกันแล้วเกี่ยวกับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เลขที่ออก ข้างล่าง 17 ข้างบน 16 สายล่าฝัน ว่าอีหลามาบอก 14 <laughs> เฉียดฉิวกันไปไม่เป็นไรครับ การละเล่น ก็คือการละเล่น การลงทุน คือการเสี่ยง นี่แหละครับไม่เป็นไรงวดนี้พลาดงวดหน้าว่ากันใหม่ นิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอ สำหรับที่สายล่าพูดเป็นแนวทางไว้ก็ ผิดหวังไม่เป็นไรครับทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มต้นใหม่ได้ ถ้าไม่ท้อ <laughs> ครับมาเข้าเรื่องสิ่งมหัศจรรย์เมื่อคืนที่แล้วที่ผ่านมาอยู่นวนครก็ เป็นภาพบรรยากาศอะไรที่อบอุ่นก่อนทำการแสดงช่วงน้องมาถึงหน้างาน เป็นภาพอะไรที่เห็นแล้วประทับใจที่สุด คุณพ่อ FC ฝรั่งชาวอังกฤษ กับภรรยาคนไทยที่ ไปมอบสิ่งของอยู่ที่ วันที่ไปทำการแสดงอยู่ที่บุรีรัมย์ วันนี้ตามมาที่นวนครเพราะอะไรเพราะว่า ใกล้จะกลับ อังกฤษแล้วก็มาเติมเขาเรียกว่า มาเติมแรงใจให้กับตัวเองทั้งคู่นี่แหละครับก็ตามมา ให้ลูกมาให้อีหลาเซ็นเสื้อให้แล้วก็มอบมาลัยน้ำใจให้ตามเคยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความมหัศจรรย์ขนาดฝรั่ง ยังน้ำตาไหลทุกสิ่งทุกอย่างเขาสัมผัสได้ เขาสัมผัสถึงหัวใจและจิตวิญญาณของเขาว่าอุ๋งอิ๋งมีพลังงานพิเศษ มีพลังงานพิเศษที่ตัวเองสามารถสัมผัสได้นี่แหละครับฝรั่งเขาจะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้นะครับฝรั่งแต่นี่เกิดขึ้นกับ พ่อ FC ฝรั่งท่านนี้นี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราปฏิเสธไม่ได้ว่าความมหัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน รอบกายน้องเป็นสิ่งมหัศจรรย์หมดและที่สำคัญที่จะพูดไม่ได้เลยก็คือ เขาเรียกว่าเทพีแห่งโชคลาภ ใครที่ได้สัมผัสที่ติดตามน้อง ล้วนแต่เขาเรียกว่าได้อานิสงส์หมดนี่แหละครับมันเป็นพลังงานที่ดีเป็นพลังงานที่ทุกคนเห็นแล้วทุกคนสัมผัสแล้วจะรู้กับตัวเองเลยก็เหมือนคุณพ่อ FC ฝรั่งท่านนี้นี่แหละครับฝรั่ง เป็นอะไรที่สุดยอดอะว่างั้นสายล่าว่าอย่างนั้นเป็นอะไรที่สุดยอดน้อยคนน้อยนักน้อยหนาที่จะเห็นฝรั่งร้องไห้เพราะอุ๋งอิ๋งเป็นอะไรที่เขารัก เขาศรัทธาภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้ ขออ้อมกอด อุ๋งอิ๋งแบบเขาเรียกแบบว่า กอดแบบเอ็นดูกอดแบบรักแบบไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข คือเห็นฝรั่ง เห็นคุณพ่อท่านนี้เห็นคุณพ่อ FC ท่านนี้แล้ว ในแววตา เขามีความเชื่อมั่น มีความศรัทธาในตัวอุ๋งอิ๋งมากนี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศสุดยอดที่สุดเท่าที่ on tour รอบนี้รอบที่2ของฤดูกาลก่อนที่น่าจะเป็นครั้งสุดท้าย สายล่ายังไม่แน่ใจนะน่าจะเป็น on tour ครั้งสุดท้ายสำหรับกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออก นี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศที่สุดยอดที่สุด และยิ่งมากกว่านั้น สิ่งมหัศจรรย์ก็ยังมีอยู่ทุกวี่ทุกวัน ก็ก่อนจะขึ้นฮ้านไปแต่งตัว ทางพ่อโจก็ได้เอามาลัยไปให้มาลัย ไปมอบให้จากคุณพ่อ FC ท่านหนึ่งที่เขาสำเร็จจากการขอการเหมาประมูลงานได้นี่แหละครับ มีทุกวี่ทุกวัน สิ่งมหัศจรรย์ ก็มีหลายๆไม่ใช่แต่ที่ คุณพ่อแฟนคลับ FC ที่พ่อที่ฝากโอนเงินมาทางบอสโจให้ลูกสาวนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมีหมด อยู่ช่วง ก่อนเข้าเวที ทุกคนก็มีความสำเร็จ ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการด้วยเวทมนต์คาถาของอุ๋งอิ๋งก็นำมาลัยมาให้กันเยอะแยะและที่สำคัญเมื่อคืน เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากที่สุด ก็แม่เฟิร์น เจ้าของกำนังคลินิกเมื่อคืนมาเซอร์ไพรส์ลูกสาว เอาตุ๊กตา ที่เขากำลังฮิตกันอยู่เป็นตุ๊กตาแบรนด์ดังราคาแพงแต่ล่าก็ไม่รู้จักชื่อหรอกเรียกไม่ถูกเพราะว่า มันเขาเรียกว่ามะพร้าวเกินแกงแล้ว <laughs> เราไม่ใช่คนยุคนี้ก็เลยไม่รู้ วัยรุ่นเขาจะรู้กันดีนี่แหละครับเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อุ๋งอิ๋งมากเป็น เห็นภาพบรรยากาศแล้วสดชื่นทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนเป็นไงพวงมาลัย เห็นพ่อยุทธกับ พ่อลุงคุยกัน ว่าน้ำหนักกิโลน้ำหนักพวงมาลัยหลายกิโลไม่ต่ำกว่า4กิโลก็ลองคิดเอาแล้วครับไม่ต่ำกว่า4กิโล เงินจะมหาศาลขนาดไหนเมื่อคืนสายล่าดูแล้ว พี่ข้อพี่ควร มีแสนขึ้น เยอะจริงๆมาลัยเมื่อคืน เป็นอะไรที่อบอุ่นแฟนคลับ FC ถ้ามาใน นวนครนี่เขาเรียกว่า สนามเหย้าเป็นบ้านของสาวน้อยเลยเมื่อคืน เปิดเครื่องเสียงกันแบบเต็มที่ไม่ต้องรีเหมือนเล่นคืนแรกอยู่ที่อ่อนนุช46 นี่แหละครับเป็นอะไรที่สุดยอดวันนี้สายล่ามีภาพบรรยากาศช่วงที่ คุณพ่อ FC ฝรั่งชาวอังกฤษกับภรรยา มาพูดคุยมาโอบกอดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาพที่สวยงามที่สุด สายล่ามีให้ดูเป็นบางช่วงบางตอนเลยครับครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่ล่าก็จะมา พูด ถึงกับเรื่อง ที่มันผิดพลาดก็เลข14ไม่เป็นไรครับอย่าว่ากันนะครับสายล่าก็ถือว่าเต็มคาราเบลเหมือนกัน <laughs> พลาดครับ16 17ตัวเองไปใส่แต่14เอาไว้งวดหน้าสำหรับคนที่เขามีโชคเขาก็จะได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกายทิพย์เป็นพลังงานพิเศษของอีหลา ถ้าคนไหนถูกโฉลกตรงโฉลกเขาก็จะ สมความปรารถนาครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปจากคลิปนี้ก็ไปชมภาพบรรยากาศแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
คุณพ่อ
สุดยอด
จ้ะ
อะไรผิด
แม่มาหาอีหลาโดยเฉพาะได้ลูกก็แม่จะกลับอังกฤษ
เอาแม่มาอีกแล้ว
ก่อนกลับอังกฤษนะครับ
แม่นจ้ะ
อุ้ย
มือนั่นแม่บอกว่าแม่มาแป๊บเดียวแม่
แม่อยู่จน
ลาเลย
แม่น
แม่ดีใจ
บาดเบิ่งจนเลิกเลยดิจ้ะมื้อนั้น
อุ้ยนี่ครับ
อยู่จนคุณอิงกลับมือนั้นอยู่เขาอยู่เราอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
ร้อยเอ็ดมั้ง
บุรีรัมย์ครับ
เออบุรีรัมย์แม่น
เออบุรีรัมย์เหรอ
มื้อที่เขาจอดรถไว้วัด
เพิ่นว่า อีหลาสัมผัสฮอดหัวใจแล้วก็วิญญาณของเพิ่น
ว้า
มันบ่แม่นแค่จับซื่อๆแต่มันสื่อถึงความฮักแล้วก็
เอาเพิ่นให้อีกแล้วเพิ่นให้อีกแล้ว
โอ้ยฮักหลาย
โอ้เพิ่นให้อีกแล้ว
เออ
เพิ่นให้อีหลีเลย
ปลื้มใจมาก
อันนี้ที่มานี่เพิ่นพามาเลยครับ
ตอนแรกแม่ชอบ
แม่
กลายเป็นพ่อแอลมาก
นักก็แม่อีกบา
นักกว่าอีกจ้ะเพราะจะเบิ่งไลฟ์สดของบ่าวเอกหนูบอกว่าอุ๋งอิงมาหอดแล้วเด้ออุ๋งอิงเพิ่งลงรถแล้วจะทำอะไรอยู่ล่ะทำไมไม่เรียกแท็กซี่ เรา
รีบมา
บัดที่นี่เขาลงไปแจ้งว่าห้องพักแอร์บ่เย็น อย่าอยู่โดนเด้อเพิ่นนะ เปิดห้องไว้ให้เขาซ่อมแอร์แล้วก็มาพี่เพิ่นว่าย่านบ่ทันลูกสาว ก็เลยว่า เธอนี่ number one แฟนหนักกว่าฉันอีกนะตอนนี้
หนัก
เบิ่งซุมื้อแต่ว่านักร้องคนเก่าเพลงเก่าเป็นหยังคือบ่รู้สึกเบื่อเป็นปีๆบ่รู้สึกเบื่อเลย
เป็นกันไหมบอกแล้ว
หัวใจเดียวกันเนาะ
แมนอีหลี
ไม่ใช่หยังจ้ะเดี๋ยว
แม่จอยจ้ะ จ้า
แม่จอยอังกฤษจากอังกฤษ
ไม่จอยเส้นระบบ
ค่ะ
เส้นเราจ้า